เคยเจอไหมคนที่ชอบคอมเมนต์ด่าคนอื่นไปทั่ว เห็นอะไรก็ด่าไปหมด แสดงความคิดเห็นลบๆแย่ๆออกมาประจำอะถ้าเกิดว่าคุณเคยเจอ หรือว่าคุณกำลังเป็นอยู่ มาดูคลิปนี้ไปกันฟังห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ถึงล้าน subscribe ฟางโกะโอเค เย้ สวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกับ fangko_ok Reaction วันนี้นะคะฟางก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ไปพร้อมกันกับฟางเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจฟางด้วย แล้วก็อยากจะบอกกับหลายๆคนเนาะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันก่อนดีกว่า ได้ข่าวว่าจี๊ดมาก แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน โอเคหนึ่งสองสามเริ่ม
ข่าวใหญ่จากเมื่อวันก่อนที่พบคลัสเตอร์ใหญ่ในกทมนะครับ วันนี้ก็เลยมีประกาศปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว ฉบับที่ สามสิบเจ็ด หรือคำสั่งล็อกดาวน์กรุงเทพยกระดับความเข้มข้นของมาตรการและการบังคับใช้อย่างจริงจังเพิ่มเติมขึ้น เพื่อเร่งแก้ปัญหาและบรรเทาสถานการณ์ฉุกเฉินจากโควิด
เป็นหนังสั้นแบบสะท้อนสังคมอ่ะ
สิบเก้า ให้คลี่คลายลงโดยเร็วที่สุด ร้านอาหารเปิดได้ถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ห้ามนั่งในร้าน ให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้น ส่วนร้านสะดวกซื้อและตลาดสดให้เปิดได้ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา
อีควาย เพราะพวกมึงทำตัวเหี้ยๆแบบเนี้ย กูอะถึงไม่ได้ออกไปไหนสักที
พิมพ์ด่าเลย เขาอยากเขาเขาอยากไปทำงานไงเขาเบื่อ work from home แล้วคนเนี้ย
จะไปรวมตัวกันสร้างคลัสเตอร์ใหม่เพื่อ
เป็นเฟรนเหมือนแบบคิดอะไรก็พิมพ์เลยอ่ะ
นี่กูเห็นว่าเป็นเฟซมึงนะหลิว
อืม
ไม่งั้นกูด่าไปแล้ว
เอา เหมือนว่ายังไว้หน้าเพื่อนอย่างนี้เหรอ แต่จริงๆถึงไม่ใช่เพื่อนก็ไม่น่า
อย่างน้อยเรื่องดีๆอย่างหนึ่งของโควิด ก็คือธรรมชาติได้ฟื้นฟู
อืมอันนี้เขาโพสต์เอง คือหาข้อดีไง อุ๊ยเพื่อน เพื่อนมาคอมเมนต์คนที่โพสต์เมื่อกี้เนี้ย
โควิดแม่งก็ตั้งสองปีแล้วปะวะ โควิดมันก็อยู่กับมึงมาตั้งสองปีแล้วอะมึงก็ต้องปรับตัวหน่อยปะวะ นักดนตรีแม่งก็ไม่น่าเอามาเป็นอาชีพตั้งแต่แรกแล้วปะวะ
โอ้ย
มึงอย่าว่ากูสอนเลยแล้วกัน แต่ทำไมมึงไม่ใช้ช่วงเวลาว่างๆนี้ติดตั้ง skill ใหม่ๆให้ตัวเองอะ หรือถ้าทำไม่ได้ทำไมมึงไม่ลองไปหางานอื่น
โอ้ย แรงอ่ะ อืม เหมือนไม่แรงแต่แต่คนฟังก็เจ็บนะ <laughs> ฟังอินอะทุกคน อืม อืมอืมนี่คือแบบ เอาจริงต้องไปควรแบบ
ไงมึง มีอะไรวะ
มึงโพสต์มึงอ่ะพูดแรงไปปะวะ
อืมอืม
โพสต์โพสต์ไหนวะ
ก็โพสต์รักธรรมชาติของมึงไงที่มึงไปตอบคอมเมนต์อีหลิวมันอ่ะ
อ๋อ เอ้า แล้วกูตอบอะไรผิดอ่ะ
อ่ะเขาไม่รู้ตัวหรอก
กูก็แค่แสดงความคิดเห็นเฉยๆ
แต่อีกคนหนึ่งเขาเสียใจ
ก็เรื่องปกติปะวะ
ไงเขารู้สึก
เฟซก็เฟซกู พื้นที่ก็พื้นที่กู
กูก็ไม่รู้ค่ะกูก็เห็นว่าช่วงเนี้ยอีหลิวมันเครียดๆมันไม่มีงานจะมาสองปีแล้วป่ะกูว่ามันอ่านคอมเมนต์มึงแล้วจะไปฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย
มึงอีห่าใครจะตายเพราะโดนคอมเมนต์วะ มึงจะบ้าปะเนี่ย
เออเออเออกูก็แค่โทรมาเตือนมึงเฉยๆละกัน
อุ้ยมันมีความจริงแล้วว่า
ถ้ามึงอ่านคอมเมนต์มันแล้วมึงแบบรำคาญอ่ะมึงก็ไปด่ามันในแอคหลุมก็ได้นะเว้ยสงสารมัน
เออเออ แค่นี้ใช่ปะ หรือว่ากูผิดวะ
เขายังไม่รู้ตัวอะจริงๆสำหรับฟางคือ ก็ จะว่าผิดมันก็ไม่ได้เรียกว่าผิดหรอกแต่คือมันคือการทำลายน้ำใจทำลายความรู้สึกเพื่อนไปอ่ะ อ้าว
ดราม่ากันง่ายชิบหาย
อ้าว
ภาษา
อ้าว ถ้าคิดมันก็ได้ทั้งสองทั้งสองแบบ จะ ถ้าพูดถึงเหตุผลนะนะมันก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอก ที่ ตัวกลับบ้าน คือคนที่เขาเครียดที่เขาคิดมากอยู่อะ
เชี่ย
ไม่คำว่า
แม่งชุดเดียวกันในข่าวเลย
ไม่เป็นเขาไม่รู้หรอกมันมีอยู่จริงนะเว้ย
มีอะไรปะวะมึงโทรมาแต่เช้าเลย
เออมึงช่วงนี้มึงเจอหลิวมั้งปะวะ มันมันเป็นไงบ้างวะ
ฮึม ไม่ได้เจอเลยนะมึงมีอะไรปะวะ
เออแล้วมึงเห็นข่าวปะ
หืมข่าวอะไรวะมึง
หัวใจเต้นตาม
เออ เปล่าไม่มีอะไร
อ๋อ กูรู้แล้ว มึงเริ่มเป็นห่วงกลัวมันจะไปฆ่าตัวตายอะดิ
อืม
รีบๆไปขอโทษมันนะมึง
เออเออทำมันเป็นรู้ แค่นี้นะมึง
โทรหาเพื่อน ใช่ปะเนี่ย
ฮัลโหลมึง
ไม่ได้ออนมาสิบห้าชั่วโมงแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อหลิวมรกตเป็นนักดนตรีอิสระค่ะ หนักมากเลยค่ะ สองปีที่ผ่านมานี้หลิวไม่มีงานเลย มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากสำหรับนักดนตรีมากๆค่ะ อย่างเพื่อนหลิวคนหนึ่งกลับไปช่วยธุรกิจที่บ้านที่เชียงใหม่ค่ะ ส่วนอีกคนนึงก็ ทำกับข้าวขาย อีกคนนึงก็ ทำของเล่นเล็กๆน้อยๆ หลิวก็ รับสอนดนตรีออนไลน์ให้กับเด็กๆที่สนใจค่ะ แต่ยังไงรายได้มันก็ไม่เท่าเดิมอะค่ะ
อืม โอ้ยคือ
โอ้ใจดวงนี้
สีหน้าเมื่อกี้คือแบบ
อ่อนไหวไปตามเธ
งของลม ผู้ใดกำหนดไว้ หรือใจกำหนดเอง
ทุกคนตอนนี้คือฟางแบบขึ้นมาได้ว่า
โลกยังคงหมุน
เมื่อไม่นานมานี้เคยมีมันคือเรื่องจริง
มนุษย์ยังวุ่นวา
ที่มีข่าว
ย สังคมการแข่งขัน ที่สุดคือความตายแน่นอน หากตะวันยังส่องแสงยังตา
เสียงโทรศัพท์
ฮัลโหล
เออมึงว่าไงวะ
นี่มึงยังไม่ เออ เปล่า ไม่มีอะไรมึง
เอ้าเห็นแม่กูบอกว่าเพื่อนโทรมาตั้งหลายสายกูก็เลยโทรกลับหามึงเนี่ย
อ้าวเหรอ เออ แล้วนี่มึงไม่ได้อยู่หอคนเดียวเหรอวะ
พอดีช่วงนี้กูกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ที่ต่างจังหวัดชั่วคราวอ่ะจนกว่าโควิดจะหมดประหยัดเงินอ่ะมึง
อืม
แล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้แม่มึงร้องไห้ทำไมวะ
อืม
อ๋อแม่กูดูซีรีส์เกาหลีแล้วอินเกินอ่ะ
<chuckles> เอา
นั่งร้องไห้อยู่เนี่ย
เออ จริงๆ กูแค่อยากขอโทษมึงเรื่องที่กูพิมพ์ไม่ดีกับมึงอะ
อืมอืม
หืมช่างแม่งเหอะมึงกูไม่ได้โกรธอะไรมึงหรอก
จะร้อง
ยังไงหมดโควิดเมื่อไหร่อ่ะขึ้นมาเที่ยวบ้านกูที่ขอนแก่นนะไม่ก็มาดูกูเล่นสดด้วย
ได้ดี
เพราะเรื่องบนจออาจไม่พอให้เราสรุปชีวิตของใครมองอย่างเข้าใจ Digital Emphaty กสทช คลิปนี้เป็นคลิปของกสทช ทุกคนดีมากทำดีมากเป็นหนังสั้นแค่สิบกว่านาทีที่ดูแล้วมันมีความหมายมากอะมีความหมายหลายช่วงหลายตอนเลยอะอย่างในคลิปเนี้ยคือตอนจบก็คือจบอย่าง happy ending นะแต่มันมีแว็บหนึ่งที่ฟางคิดขึ้นมาได้ว่ามันเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ที่เกิดขึ้นจริงในในโลกความเป็นจริงซึ่งมีหลายหลายคนหลายเหตุการณ์อะอย่าง เรื่องเนี้ยเพื่อนเป็นนักดนตรีแล้วก็รู้สึกเดือดร้อนอ่ะก็เขาได้รับผลกระทบอ่ะใช่ป่ะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยอ่ะเขาก็เดือดร้อนตรงเนี้ยแต่อีกคนนึงอ่ะอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำอย่างอื่นอ่ะทำไมไม่คือบางครั้งอ่ะอย่างที่บอกอะว่าเหตุผลต้นทุนของแต่ละคนอ่ะต้นทุนด้วยสิ่งรอบข้างหรือว่าหลายๆอย่างมันไม่สามารถทำได้มันไม่เอื้อนะไม่อยู่จุดนั้นนะไม่เข้าใจจริงๆอ่ะอีกคนก็ไม่เข้าใจแทนที่จะเป็นแบบกำลังใจให้กันและกันอ่ะกลายเป็นเหมือนว่าอยู่ดีๆก็แอนตี้กันเกลียดกันด่ากันโดยที่เรื่องอะเรื่องเรื่องนั้นอะไม่ได้ทำร้ายตัวเองด้วยซ้ำอะแต่อยู่ดีก็ไปมองเขาแย่แล้วก็ไปด่าเขาอะมันไม่ควรเกิดขึ้นอะเหมือนในคลิปเนี้ยที่เขาพูดว่าแค่คอมเมนต์อะทำให้คนฆ่าตัวตายได้เลยเหรอวะแค่คอมเมนต์คำพูดคนอะมันสามารถฆ่าคนให้ตายได้นะทุกคนต้องระวังให้ดีๆเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจความอ่อนแอของแต่ละคนอะมันมีไม่เหมือนกันมีไม่เท่ากันแต่สิ่งที่เราควรมีเท่ากันและควรมีทุกคนนั่นคือการให้เกียรติคนอื่นเราควรให้เกียรติคนอื่นไม่ควรไปว่าเขายิ่งเขาไม่ได้ทำผิดอ่ะไม่ควรไปว่าอะไรเขาเลยมันถึงได้มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่พอได้ยินคนพูดคนด่าแล้วมีการฆ่าตัวตายทนไม่ได้คือมันเป็นความเสียใจมันเป็นความดิ่งความเศร้าความรู้สึกว่าพอโดนแบบนั้นอ่ะบางคนไม่เข้มแข็งพอเขาก็จะรู้สึกว่าโลกช่างโหดร้ายกับเขาอ่ะจนเขาไม่อยากอยู่อย่างเงี้ยฟางขอยกตัวอย่างหนึ่งเคสนะเพราะว่าเป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันนะเมื่อไม่นานมาเนี้ยเขามีชื่อว่าน้องแจมมี่เป็นสตรีมเมอร์ชาวเกาหลีนะเพิ่งจบชีวิตตัวเองไปด้วยสาเหตุที่โดนบูลลี่โดนคนอื่นสร้างข่าวลือต่างๆนานาแล้วก็คอมเมนต์ที่มันค่อนข้างรุนแรงที่มันไม่ดีเขาก็เลยเครียดอ่ะก็เลยจบชีวิตตัวเองซึ่งมันเป็นเคสที่ไม่ควรจะเกิดเลยอ่ะคนแค่คำพูดแค่การพิมพ์อ่ะทำไมพูดดีๆไม่ได้อ่ะทำไมต้องไปทำร้ายเขาจนเขาต้องแบบต้องเศร้าต้องเสียใจขนาดไหนการที่คนหนึ่งคิดจะจบชีวิตตัวเองมันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่มันไอ้นี่เลยนะมันเป็นเรื่องที่แย่มากๆอย่างน้อยก็สงสารหรือว่าเห็นใจมันควรต้องทำอยู่แล้วแหละลองคิดว่าถ้าเป็นตัวเองโดนบ้างอาจจะรู้สึกยังไงแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นฟางอยากให้ทุกคนนะเวลาจะคอมเมนต์อะไรอ่ะคิดสักนิดใจเขาใจเรานะมันคือทักษะ Digital Emphaty อ่ะซึ่งหมายความว่าทุกคนที่ใช้โซเชียลในโลกออนไลน์ณปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยควรมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันเป็นมันเป็นพื้นฐานความเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำอ่ะไม่ควรไม่ควรไปทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีอ่ะเออเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญตรงที่ฟางอยากพูดเพราะอะไรรู้ไหมบางคนไม่รู้ตัวบางคนไม่รู้ตัวเหมือนอย่างในคลิปวิดีโอหนังสั้นที่เราได้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยคนที่เขาพิมพ์ว่าเพื่อนเขาเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำขนาดเพื่อนโทรมาเตือนบอกว่าเฮ้ยมึงพูดแรงไปเปล่าวะก็ยังแบบเฮ้ยไม่แรงหรอกมั้งจะพิมพ์ขอโทษก็แบบโอ๊ยไม่ขอโทษหรอกแม่งดราม่าง่ายชิบหายกลายเป็นแบบนั้นอีกมันคือความไม่รู้ตัวไงว่าตัวเองเผลอไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นแล้วเรื่องเนี้ยมันแค่นิดเดียวที่ฟังฟังได้ ได้ข้อคิดจากจากการดูหนังสั้นเรื่องนี้นะมันคือการที่เราต้องใส่ใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะไม่ว่าเขาจะเจอเหตุการณ์อะไรไม่ว่าเขาจะเสียใจหรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากหรือไม่ลำบากยังไงก็ตามเราควรเห็นใจเขา อ่ะวนกลับมาเรื่องคลิปก็ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเนี่ยคือคลิปของกสทช.เขาทำมาดีมากๆอ่ะทำมาแล้วคือนักแสดงอ่ะ <laughs> นี่นี่คือก่อนหน้านี้คือเราพูดเรื่องความรู้สึกไปเยอะมากเลยนะเนี่ยวนมาเรื่องผลงานฟังอยากจะพูดฟังอยากจะขอชมปรบมือให้กับทุกคนที่ทำคลิปนี้ออกมาเลยว่าฟังชอบนักแสดงชอบเนื้อเรื่องที่กระชับกระชับแต่แต่ว่ารู้สึกฟังรู้สึกแต่ละแต่ละฉากอ่ะมันมันมันหวิวมันดิ่งมันแบบวืดอินไปกับเนื้อเรื่องไปด้วยเลยอ่ะทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอหนังสั้นที่ดีมากๆอันนี้คือฟังบอกตัวเองนะ <laughs> ฟังบอกตัวเองว่าเออฟังชอบเรื่องโทนสีเรื่องอารมณ์เรื่องนักแสดงเนื้อเรื่องไม่มีตรงไหนขาดตกบกพร่องเลยทำออกมาได้ดีไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นกสทช.นะฟังรู้สึกว่าเอมถ้าเราได้ยินคำว่ากสทช.เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากแล้วก็ดูเป็นทางการใช่ไหมแต่คลิปวิดีโอหนังสั้นนี้เป็นหนังสั้นที่ดูง่ายวัยรุ่นเข้าใจง่ายเด็กๆเข้าใจง่ายมันคือเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยอะการเห็นใจคนอื่นอะตบมือ เป็นกำลังใจให้กับทุกอย่างที่ทำให้โลกนี้ดีขึ้นด้วยนะถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปเต็มๆก็เข้าไปดูที่เพจกสทช.ได้เลยนะเดี๋ยวฟางจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะก็อยากให้ดูอยากให้ดูนะฟังอินมากฟังรู้สึกว่าการเล่าเนื้อเรื่องการใช้ sound การใช้เสียงนักแสดงช่วงจังหวะเขาเรียกว่าอะไรจังหวะที่เขานิ่งๆเขาเรียกว่าอะไรวะถ้าพูดภาษานะจังหวะ peak เอ้ยไม่ใช่จังหวะ dead air dead air แบบปล่อยให้เรารู้สึกอะ ดีมากสุดท้ายนี่หิวต้มยำอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะถ้าเกิดว่าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็แชร์ไปให้คนที่อยากจะแชร์ให้ด้วยขอบคุณที่ดูจบคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า